Chamak mắc gọi <laughs> nữa suy mắc hôn cầu cầu hôn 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 nó nữa trong hôn nó nữa hôn nó hôn nó hôn hôn lỏ nữa hôn trên hôn nó hôn hôn thâu nó nó nói subscribe nó tới. <laughs> nó cầu cho kênh dễ cho nó Để không chào đi bỏ lỡ những video nó dẫn nó. Chân nhà như cho nó. Không

นอนเละราตัวสัตว์เตาเจ้ตัวตตมเบสตว์ต้องนอนนะลเชยซารตัวต้องการเพราะเจ๊ชอวปัวดิมโบอ่ะกว่าอเจหลาหูตาตัวนะเบืสัตว์ต้องย่ตุ่มนอนนะลกเชยนอนอย่าลเชยเท่า พอเจทําสบู่ทาไม้เลสลุนอท่อลูนลุเชทพอเจทําสบู่เนออาท่ามุเจย่้ลุเป็นนอเนอยี่หกเจ๊ยันเตอย่เปปวแต่ลูกสเ่สูลุนไมนอท่อยันเต้ยนตอบผาลูเจมาสุลุนอท่อ จะเป็นพวกยืนจะไป็นนี่ยอดเตะชมรอนในเป๊กคือคือไปคือนอกคือเฮาไอคือลีนอซืออ๋อเปจิม่กองปันนี่ลิติเน่เจไปคือนอกคือเฮาไอคือลีนอซือนะเพทโรเนปออลูกจ่าโอ้ยฮัลโหลต่อนอนนะลูกจ่าโอ้ยฮัลโหลต่อตุนั่งเชื่ยอดต่อนะลูกจ่าโอ้ยฮลโหลต่อนอ เขารูนะลูกตีชอบขอกลยฮารูวาร้ว่าจับเนียฮาลู้เชียฮะลู้ว่าจับตัวนะโมอาลุเชนอยังรังผึ้งอยู่หรอนอหูตัวมาดีสาวตัวโดเน่เนอไปจับเชนอเชีชเชเจ้าสัว,วไปเตะเชน,น่ายอยาเชวันดาเสือ ชิจงลิลโลเตยจจเจจอสุนะเปเจีสจันจลาเจได้เนีขาเชนอะวนราสนะจะไม่พองยืนเชลังที่ปล่อยปปั้นลูกไปีถวไปจะกีตันไปคือนีนักคือน็อกคือาอคือลินอสเชนไปอปัลูกไปจะเนี่ยตุ้นชั่วนอ ແນວຈານນາໄປຈິດຫນັງໃບຈັນຍາໄປໂຕຈີມົດແລະຊິຫນາໃຫ້ໄປຫຼັກຄືນນອอຄືເຮົາດີນໍຊ່ວຍໂຕຈີປົກຄືຈນ